โอเค เดี๋ยวมา convert เหรียญกันหน่อย จาก ETH ไปเป็นเอ่อ BUSD เนาะ อ่ะ ก็เข้ามาที่เอ่อ Spot นี่นะ ETH คลิกไปที่ ETH นะครับ แล้วก็เลือกเอ่อ ETH BUSD นะครับ แล้วก็เลือก convert นะครับ เราจะ convert เท่าไหร่ดีล่ะ อ่า to BUSD ศูนย์จุดศูนย์สอง มันจะได้เท่าไหร่เนี่ย สามเก้า สามสามเก้า อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ประมาณพันหนึ่งอ่ะ convert ไปเลย เอาไม่ทัน convert ไปเลย เรียบร้อย แล้วทีนี้ผมจะไปซื้อเหรียญ Luna นะฮะ back กลับไป ก็ไปที่อ่า Luna เลย เอ้ยไม่ใช่สิ ก็เลือก Luna อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ โทษที โทษที มันเรียก trade ครับผม อืม เราจะไปซื้อ Luna อ่านี่ Luna โอเค ตอนนี้ดูก่อนหน้าเข้าไหมเนี่ย อ่าโอเค เข้าที่นี่ก่อนแล้วกัน อ่าสามเก้าเหรียญเนาะ โอเค buy success แล้วฮะ ทันไหมอ่ะ ไม่ทัน ช่วงกำลังขึ้นไม่ทันครับ ทันฮะ โอเค ผมซื้อไว้เท่าไหร่เนี่ย ดูหน้า ขายดีกว่า จะเมื่อกี้ไม่ทันเลย ก็ sell ผม sell ที่เอาแบบไม้สั้นๆเนาะ เมื่อกี้มีสามเก้าอ่ะ ผมขายที่ศูนย์จุดศูนย์สี่จะมีสี่สิบสองเหรียญ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าอ่ะ มีสี่สิบเจ็ดเหรียญ เดี๋ยวดูก่อนจะเข้าเท่าไหร่ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ห้าดีกว่าอ่ะ โอเค ผมขายไว้หลายไม้เลย ประมาณนี้ฮะ ง่ายๆ รอชมกัน